คุณผู้ชมครับนับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ทางโลตัสเปิดตัวราคามายโลตัสการันตีราคาที่ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ยังมีอยู่แบบนี้นะครับด้วยการจับมือกับ CEO กว่า 50 แบรนด์ดังให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิก Reward Program My Lotus ได้ซื้อสินค้าราคาดีที่สุดครับ โลตัสได้เปิดตัวแคมเปญครั้งประวัติศาสตร์ราคามายโลตัสราคาดีที่สุดของโลตัสเพื่อเพื่อนสมาชิกพร้อมเดินหน้ายกระดับความคุ้มค่าสำหรับสมาชิก My Lotus Reward โปรแกรมที่มีฐานลูกค้าหลายสิบล้านคนโดยจับมือกับ CEO กว่า 50 แบรนด์ดังในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเฉลิมฉลองการเป็นพันธมิตรร่วมกันอย่างยาวนานด้วยการส่งต่อมิตรภาพถึงเพื่อนสมาชิก My Lotus ด้วยการจัดสินค้าราคาพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนครอบคลุมสินค้ากว่า 200 รายการอาทิข้าวสารซอสปรุงรสน้ำมันพืชเนื้อสัตว์อาหารสดและสินค้าอื่นๆอีกหลายหมวดนะครับเฉพาะสมาชิก My Lotus เท่านั้นพร้อมยังจัดโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์ตลอดแคมเปญนี้ด้วยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าและประชาชนในการจับจ่ายซื้อสินค้าในราคาประหยัดและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยแคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ